ทุกคนค่ะวันนี้เอจะพามาทดสอบครีมมาร์คผิวขาวของแบรนด์มาดามลิซ่ากันค่ะ กับคนที่ขาวยากมากแล้วตากแดดทุกวันตากแดดบ่อย งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเห็นผลไหม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอจะล้างแขนทั้งสองข้างของน้องให้ดูก่อนนะคะ ว่าผิวเขาเนี่ยดำจริงนะคะ ไม่ได้เอาสีมาทาให้ดำนะคะ นี่นี่เห็นไหมนี่คือเขาดำจริงจากพื้นผิวของเขาเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกับแขนหนึ่งข้างก่อนนะคะมาร์กหนาๆไปเลยแล้วทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะทุกคนนี่พอกให้หนาๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ครบสามสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะขาวไหมมาลุ้นกันอ่ะเดี๋ยวล้างออกเลย โอ้โหตอนนี้ผิวน้องนิ่มลื่นเลยค่ะมาเดี๋ยวยกเทียบให้เห็นๆเลยนะทุกคนอ่ะลองเทียบดูค่ะเห็นไหมคะ คนละสีเลยโอ้โหดูเลยทุกคนแตกต่างกันเยอะมากดูดิสองข้างข้างนี้คือข้างที่มาร์กนะทุกคนคราบดำเอยคราบขี้ไคลเอยมันหลุดออกหมดแล้วขาวขึ้นมากแล้วนี่คือความขาวจากพื้นผิวของเขาจริงๆนะคะไม่ได้ขาวจากการเคลือบนะขาวจริงขาวทันใจขนาดนี้ใครสนใจทักแชทมาได้เลยค่ะราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง